สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนใครเข้ามาดูนะคะ ตอนนี้นะคะสินค้าเรานะคะยังจัดส่งได้อยู่นะคะ สินค้าเรายังจัดส่งได้อยู่นะ อืม เห็นไหม เครื่องถอดนะคะ ยังมีอยู่เยอะแยะเลยนะคะ เครื่องถอดล็อกลมล็อกมือนะคะ ยังมีอยู่เยอะเลยนะคะ อ่า โควิดนะคะ เราก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ เราก็ยังต้องขายนะคะ นะ ใครที่อยากได้เครื่องถอดยางนะคะ ก็ทัก inbox หาต้นอ้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเรายังจำหน่ายได้ปกติถ้าเป็นเขตของในต่างจังหวัดนะคะ เราก็จะส่งขนส่งให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นในการเราขนส่งไปให้แล้วติดตั้งให้นะคะ ต้องดูระยะทางหรือไม่ก็ดูพื้นที่นะคะ ว่าเราเข้าได้ไหมนะคะอ่าเครื่องถอดนะคะยังเข้าเยอะเลยของมีเยอะเลยพร้อมส่งนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทหาอ้อได้เลยนะคะ ทักแชทหาอ้อได้เลยนะคะ อ่าเครื่องถอดยางปั๊มลมแม่แรงนะคะ เรามีหมดเลยนะคะ ใครอยากได้อะไรก็ทักแชทมาหาอ้อได้เลย จัดส่งขนส่งได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ นี่สินค้าเราเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโกงหรืออะไรนะคะ เพจนี้ไม่เคยโกงนะคะนะ ถ้าใครอยากได้อะไรทักแชทมานะคะ เดี๋ยวต้นอ้อไปแล้วเพราะว่ามีส่งงานแถวๆนี้ไปละ